ตอนนี้มีหนึ่งสายมารออยู่ชื่อว่าน้องนิวนิวอายุ 24 ปีครับบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่ซอยแห่งหนึ่งแถวๆย่านอ่อนนุชด้วยเมื่อ2ปีที่ผ่านมาบ้านผมเลยนะตั้งชื่อเรื่องว่าพี่จะไปไหนนะฮะถ้าน้องนิวพร้อมแล้วสวัสดีครับนิว
สวัสดีครับพี่
พี่นัทนะ
ครับสวัสดีครับพี่นัท
นิวตอนนี้ฟังอยู่แถวไหน
อ๋อตอนนี้ผมอยู่ระยองครับผม
อยู่ระยองไปเที่ยวป่ะครับ
ไปครับ
นี่คือไปเที่ยว
กลับบ้านแฟนครับพี่
อ๋อกลับบ้านแฟนช่วงสงกรานต์เนาะ
ครับครับ
นะฮะแล้วก็ตอนนี้ฟังอยู่กับใคร
ฟังอยู่กับแฟนครับผม
ฟังอยู่กับแฟน2คนเนาะ
ครับแต่แฟนหลับแล้วล่ะพี่
อ่ะ แฟนหลับแล้วนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
นะครับ
ครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นกับนิวเองด้วยเกิดขึ้นที่ซอยแห่งหนึ่งแถวๆย่านอ่อนนุช
ครับ
เมื่อสักประมาณ2ปีที่ผ่านมาตั้งชื่อเรื่องว่าพี่จะไปไหน
ครับผม ครับ
นิวลองนึกย้อนกลับไปเมื่อ2ปีที่ผ่านมาฮะแถวๆซอยอ่อนนุชเนี่ยนิวไปเจออะไรมาครับ
ก็คือมันมีสะพานหนึ่งอะพี่ในซอยอ่อนนุชนะครับ
อืม
เขาจมน้ำตายอะพี่คือแบบเขากินเหล้าครับแล้วเขาเมาเขาก็จมน้ำตายอะพี่
อ่า
ครับก็คือผมตอนที่เขาไปค้นหาศพอะพี่
ครับ
ผมก็ไปนั่งดูเขานะพี่นั่งดูเขาหาศพอะแต่ว่า
อืม
มันก็เย็นแล้วอะพี่ตอนนั้นอะตอนที่เขาหาศพอะพี่
ครับ
ครับผมก็นั่งดูแล้วทีนี้คืนนั้นอะเขาหาไม่เจอครับ
อืม
เขาหาไม่เจอมาเจอตอนอีกวันหนึ่งตอนเช้าครับประมาณสัก9 โมงครับพี่คือก็ขึ้นอืดหมดแล้วครับ
ครับ อ่า
ครับผมแล้วประมาณคืนนั้นนะพี่คืนนี้เขาเจอศพใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือผมอะกินเหล้าอยู่กับ พวกเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆครับ
อ๋อ
ครับแล้วทีนี้เพื่อนผมอะโทรให้มารับ คือผมจะเล่าบ้านผมกับบ้านเพื่อนก่อนนะครับพี่หอผมก็คือว่าจะเข้าไปในซอยเนี่ยก็คือจะเจอหอผมเลย
อืม ครับ
แต่บ้านเพื่อนผมอะคือมันต้องเลยสะพานตรงที่เขาจมน้ำอะต้องเลยไปอีก
อ่า
ครับผมก็เลยขับรถอะไปรับเพื่อน แล้วทีนี้ผมก็เห็นคนที่เขาจมน้ำอะครับพี่
ครับ
เขายืนอยู่ตรง มันจะซึ่งบนสะพานน่ะมันจะมีฟุตบาทใช่ไหมพี่แล้วจะมีการตกน้ำอะพี่เขายืนอยู่ตรงนั้นอะ
อ่า อ่า
ครับแต่ว่าตอนที่ผมเห็นนะคือผมยังไม่รู้นะพี่ว่า เป็นคนที่เขาจมน้ำตาย
ครับ
ผมว่า ขามาไปรับเพื่อนผมก็ไม่สนใจ
อ่า
ครับ ครับแล้วเขาผมรับเพื่อนเสร็จปุ๊บแล้วผมก็ ขี่รถขึ้นสะพานเดิมแหละพี่เขา ผมก็เห็นเขายืนอยู่ที่เดิมครับ
ครับ
ผมก็เลยถามว่าพี่ครับจะไปไหน
อืม
เขาก็ไม่ตอบครับพี่แล้วผมก็ย้ำไปอีกทีหนึ่ง พี่จะไปไหนครับ
ครับ
เพื่อนผมก็เลยบอกเฮ้ยอย่าไปสนใจเลยเขาไม่ตอบอ่ะไปเราไปนั่งกินเหล้ากันดีกว่า
อ้อ อ้อ
ผมก็ไปนั่งกินเหล้านั่งกินเหล้าได้อยู่ประมาณนัก ครึ่งชั่วโมงเนี่ยพี่เพื่อนผมมันนึกได้ว่า
ครับ
มันลืมโทรศัพท์ ครับผม
อ้อ
ก็เลยแบบมึงจะไปไหมล่ะเดี๋ยวขอโทษทีครับคำหยาบผมบอกจะไปไหมล่ะ
อาอา อา
เดี๋ยวจะไปส่ง เพื่อนบอกไปดิ ผมก็เลยขับรถอะซึ่งเพื่อนผมขับรถยนต์ไม่เป็นพี่
ครับ
ครับผมก็เลยขับรถมาส่ง ทีนี้ผมก็เห็นเขาเหมือนเดิมครับพี่
อืม
ครับเห็นเขาเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้เห็นเขาคนเดียวพี่มีประมาณ 7-8 คนนะครับ
7-8 คนเป็นผู้ชายผู้หญิงอย่างเงี้ยคละเคล้ากันไป
ครับผู้ชายหมดเลยครับผู้ชายหมดเลยครับคือ
ผู้ชายหมดเลยอืม
ครับคือเหมือนเขาแบบจะดักตีคนนะครับพี่
อา
ครับผมก็ขี่รถมาผมก็เฮ้ยเขาจะดักตีใครอะ ผมก็ว่างี้ว่าแล้วทำไมเราไปถามแล้วทำไมเขาไม่ตอบ
อ้อ
เพื่อนเขาบอกเฮ้ยอย่าไปสนใจเลยผมก็เลยขี่รถไปเพื่อที่จะไปเอาโทรศัพท์
ครับ
ครับ แล้วผมก็มองกระจกรถกระจกหลังนะครับคือ
อ้อ
รถยนต์เนี่ยมันจะมีกระจกอยู่ข้างในไงพี่ผมก็มองคือเขาแบบเขาวิ่งตามรถผมมาพี่
ครับ อืม
บอกเฮ้ยเขาวิ่งตามเราอ่ะ ผมว่าเงี้ยเพื่อนผมบอกเฮ้ยรีบเหยียบเลย ผมก็รีบเหยียบไปพี่เหยียบไปแบบ ประมาณเป็นร้อยไอ้พี่แล้วผมหันขึ้นไปอีกทีคือแบบเขามาอยู่หลังรถหมดแล้วพี่
ครับ โอ้
เขามาคือมาอยู่บนหลังกระบะหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวฮะจากตอนแรกที่วิ่งตามตอนนี้มาอยู่บนหลังกระบะเราเลย
มาอยู่บนหลังกระบะ ใช่ครับ ใช่ครับคือแบบแล้วผมก็เลยบอกถามเพื่อนบอกเฮ้ยแชมป์เห็นไหมเพื่อนผมชื่อแชมป์เลย
เออ ครับ
เพื่อนเนี่ยตอนนี้เขาฟังอยู่เขาบอกว่า แชมป์เห็นไหมเขาบอกเห็นเห็นรีบเหยียบเลยรีบเหยียบเลยไม่ต้องจอด
อ้อ
ผมก็เหยียบไปพี่ แล้วมันจะมีในซอยอนุชอะมันจะมีศาลนะครับพี่ศาลอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ
อา
จะเป็นสามแยกพี่แล้วผมผ่านสามแยกไปแล้วก็หายครับพี่ หายไปผมบอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
อืม
ผม เขาบอกว่าไม่ใช่แน่ไม่ใช่คนหรอกคนอะไรจะวิ่งไวขนาดนี้
ครับ
ผมก็ว่างี้ เขาบอก เดี๋ยวเราลองไปถามคนแถวๆนั้นคือเขายังไม่นอนกันพี่ประมาณ 2 ทุ่ม
อา
3 ทุ่มเนี่ย
อา
เขายังไม่นอนกันผมก็เลยไปถามเขาว่านะตรงสะพานเนี่ยมีอะไรพี่
อืม
ผมเห็นแบบไม่ใช่คนนะครับผมก็พูดอย่างนี้
ครับ
เขาบอกอ๋อตรงเนี้ยเรา เป็น10 ปีแล้วแหละ มีคนแบบ เป็นรุ่น ดักตีกันแล้วรถ10 ล้อกวาดแบบเขาเกิดอุบัติเหตุครับกวาดตายหมดเลยครับ
อ๋อ
ครับแล้วผมก็แบบ ให้คนที่ผมถามอะ ข้ามมาส่งพี่แล้วผมก็จ้างเขา500ครับ
ครับ
ข้ามมาส่งคือก็เจอเหมือนเดิมพี่ทีนี้แบบเหมือนเอาขวดเฟี้ยงรถผมอะพี่ขวดพวกไม้ครับเฟี้ยงรถอะ แบบ
อ้อ
ขวดมีแตกอะไรแตกหมดเลยนะพี่ตอนที่ขึ้นสะพานนะครับ
หือ อืม
แบบขวดแตกกระจกผมนี่มีรอยร้าวแล้วทีนี้ผมก็รีบเหยียบไปพี่ผมก็ถามลุงเขาบอกลุงเห็นไหมบอกลุงบอกไม่เห็นมีอะไรเลยทำไมเองขี่เร็วจังลุงกลัวเขาอะ บอกลุงไม่เห็นจริงอะผมก็ถามแชมป์เพื่อนผมแชมป์เห็นไหมบอกเห็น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 
อ้อ อืม
ก็ไปปุ๊บแล้วก็ไปบอกกับพี่ที่วงครับ ไปบอกกับพี่ที่วงพี่ผมเจอตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ครับ
แล้วพวกขวดพวกไม้ครับ ที่เขาปารถผมมาตอนที่เขาปาโดนกระจกรถผมฝั่งที่ผมขับเลย
อ้อ
มีรอยร้าวพี่พอผมผ่านตรงนั้นไปผมไปลงดูรถพี่ไม่มีรอยอะไรเลย
เหรอ
ครับไม่มีรอยอะไรเลยครับแล้วผมก็เลยบอก มีพี่อยู่คนหนึ่งครับเขาหัวดื้อครับพี่เขาชอบลองของอ่ะ
อืม
ครับผมเขาเลยบอกเขาบอกว่าเองพาพี่ไปดิตรงไหนบอกเฮ้ยผมไม่ไปหรอกพี่พี่ไปเลย
ครับ
เนี่ยผมแค่เขาขึ้นรถผมอะพี่ พวกนั้นนะครับพวกที่ผมเห็นนั้นอยู่รออยู่บนรถแล้วครับ ผมก็เลยตะโกนบอกว่าพี่ลงมาเขาชื่อพี่โต้งนะพี่บอกพี่โต้งลงมาครับ
เหรอ อา อา
เขารออยู่บนรถเพียบเลยเขาบอกไหนไม่เห็นพี่ไม่เห็นเลย เขาว่าไงเขาขี่ไปตรงสะพานครับแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาทำอะไรแต่เขากลับมาด้วยแบบ
ครับ
ยังไงพี่หน้าซีดเลยครับจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะพี่
อืม
ครับผมบอกแล้วใช่ไหมพี่ว่า
ครับ
อย่าไปอย่าไป
ครับ
ครับแล้วผมก็กินเหล้ากันอยู่ประมาณตี 2ตี 3อะพี่ซึ่งแบบรถก็ไม่มีวิ่งแล้วครับพี่
อา อา
ครับแล้วผมก็แบบเฮ้ยพี่ย้ายขึ้นไปนอนในห้องผมดีกว่าเพราะตรงนั้นตำรวจชอบลงไงพี่
ครับ
ย้ายขึ้นไปกินบนห้องผมดีกว่าเพราะว่าอย่างนี้
อืม
เขาก็ขึ้นแบบ มีเสียงแบบเคาะตรงกระจกแบบกระจกซึ่งคอนโดมันจะมีกระจกใช่ไหมพี่
ครับ
ครับเคาะกระจกอะเต็มเลยครับแบบผมอยู่ชั้นที่25พี่
อืม
ครับก็แล้วใครแบบมันไม่มีระเบียงอะพี่ใครจะมาเคาะกระจกได้อะ
ลมเปล่าลมตีเปล่า
ไม่ครับข้างหน้าไม่มีกิ่งไม้ไม่มีอะไรเลยนะพี่
อ้อๆ
ครับถ้าเกิดลมพัดมาก็ผ้าม่านก็ต้องเปิดนะครับผ้าม่านก็ต้องปิดเปิดอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะว่า
อืม อืม
ประตูหลังนะผมไม่ได้เปิดผมไม่ได้ปิดมีแต่ผ้าม่านอยู่เฉยๆลมไม่มีเลยครับก็เคาะเคาะเคาะ
ครับ อือฮึ อืม
แล้วพี่คนอีกคนหนึ่งเขาก็เลยไปเปิดดูเขาบอกนิว พี่ว่าเรากลับบ้านดีกว่าผมบอกบ้านจะกลับไปไหนบ้านผมก็อยู่นี่ คือแบบคืนนั้นนะพี่นอนไม่ได้เลยครับ
เพราะ
แบบครับเพราะทั้งคืนเลยพี่แล้วผมก็แบบอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมด้วยความกลัวด้วยครับแล้วโมโหด้วยพี่
อ้อ
ผมบอกแน่จริงเข้ามา เป็นคนท้าเองนะพี่
อืม
แน่จริงเข้ามา ถ้าเกิดเข้าได้เข้ามา
อ้อ
ก็คือแบบแก้วเหล้าที่ผมนั่งกินอยู่อะพี่ ผมว่ามันมีอยู่8 คนไงพี่ก็8 แก้ว
ครับ
ครับแล้วก็จะมีแบบกระถางนะครับพี่ใส่น้ำแข็งอยู่ครับ
อืม
อยู่ดีๆแบบไม่มีใครแบบไปโดน ถังน้ำแข็งเลยพี่ล้มเองครับ
อืมครับ
ล้มเองล้มเองครับผมก็เลยบอกพี่ผมว่ามันไม่ดีแล้วนะ
อ้อ อ้อ
ผมว่ามันไม่ดีแล้วพี่แล้วผมก็แบบยังไงอะเพื่อนก็อยากกลับบ้านแล้วก็ไม่มีใครที่แบบจะอาสาไปส่งอะพี่
ครับ
ซึ่งมันต้องผ่านตรงนั้นนะครับ
อือฮึ
ครับผมก็ไปครับพี่ไปคนเดียว
อ้อ
ไปส่งเพื่อนนะครับ คือไปขาไปอะไป2 คนก็เจอเหมือนเดิมอะพี่
อืม
วิ่งไล่รถเหมือนเดิมอะครับคือเขาไม่ได้วิ่งนะพี่เขาลอยมา
ครับ
คือช่วงนั้นผมก็แบบช็อกอะครับจนผมเกิดอุบัติเหตุนะพี่
อ๋อ
ครับ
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 จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เราคิดว่าทำไมเขาถึงมาให้เราเห็นล่ะครับ
คือผมวันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาถึง
ด้วยความ ที่เราเป็นวัยรุ่นเปล่าแล้วก็ดื่มเหล้าเยอะจนแบบเหมือนกับพูดไปเรื่อยเปล่า
ไม่ครับตอนนั้นผมเพิ่งกินไปแก้วเดียวเองพี่แล้วก็ไปรับเพื่อนนะครับ
อืม อืมแต่ว่ายืนยันว่าไม่ใช่คนที่ เสียชีวิตด้วยการจมน้ำ
ใช่ครับคือคนที่เสียชีวิตการจมน้ำอะผมไม่เห็นครับพี่
แต่ แต่ว่าเห็นคนที่เหมือนกับโดนรถสิบล้อเนี่ยรวบไปหมดเลยทั้ง7คน8คนนั้น
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็แบบ
อ่าฮะแล้วเขาก็ตามเรามาแล้วจนไปถึงศาลศาลหนึ่งเขาก็หายไป
ครับ ครับแล้วเพิ่งมา
แล้วก็ตามมาถึงห้องอืม
ครับเนี่ยทุกวันนี้ผมอยู่ระยองเขาก็ตามมาเลยพี่แต่ว่าทุกวันนี้ไม่มีแล้วครับพี่
ก็แล้วทำไมถึงบอกว่าเขาตามมาเพราะอะไร
ทุกวันนี้ครับ ก็คือแบบผมรู้สึกได้อะพี่คือแบบแฟนผมเข้างานคนละกะเนี่ย
อืม ครับ
ผมก็จะเจอตลอดเลยพี่เจอเป็นคนวิ่งอยู่ข้างนอกมั่งพี่ วิ่งนอกบ้านมั่งอะไรมั่งแต่คือแบบเขาเข้าบ้านไม่ได้พี่มีพระอยู่
อ๋อ อ๋อ อ
ครับแล้วผมก็แบบ
ืม
มีหมอดูทักบอกว่าเขาเนี่ยเขาจะเอาไปอยู่ด้วยนะเขาจะเอาผมไปอยู่ด้วย
เหรอ
ครับผมก็เลยแบบจริงป่ะพี่ผมบอกจริงป่ะครับ ถ้าเกิดจริงผมจะทำยังไงแล้ว
อ๋อ
ต้องถึงต้องหายเขาบอกต้องใช้บุญสูงนะพี่แล้วตอนนั้นผมก็คำว่าบุญสูงผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
ต้องบวชป่ะ
ใช่ครับต้องบวชครับผมก็บวชมาพรรษาหนึ่งครับ
อ๋อ ฮะ
ครับบวชพรรษาหนึ่งก็ตอนระหว่างที่ผมบวชอยู่ก็โดนอำมั่งโดนแบบดึงขาบ้าง
อ๋อ
แล้วผมอาบน้ำกำลังจะนุ่งสบงเนี่ยสบงหลุดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ่าฮะแล้วเราได้ถามไหมคนที่มาเตือนเราอะบอกว่าเอ้ยทำไมเขาถึงตามผมล่ะครับแล้วผมไปทำอะไรให้เขาอะ
เขาไม่ตามอะครับเขาไม่ตามอะครับเขาแบบไม่ใช่คำว่าผมไม่ได้ถามเขาครับคือตรงนั้นคือช็อกอย่างเดียวครับแบบ
อ๋อ
คิดว่าเราต้องตายแน่อะไรแบบเนี้ย
ครับอืมอืม
ครับ
นะฮะนั่นคือเรื่องที่นิวไปเจอมานะเดี๋ยวนะไอ้สะพานตรงนี้มันเข้าจากทางศรีนครินทร์หรือเข้าจากทาง
ใช่ ก็คือตรงข้ามจะเป็นซอยไอ้เนี่ยครับสีอะไรสีลีอะไรเนี่ยที่อยู่ตรงข้ามกับอ่อนนุชนะครับ
สุขุมวิท อยู่ตรงข้ามกับอ่อนนุชเดี๋ยวนะ
ครับก็คือพี่อยู่ตลาดสี่เอี่ยมแล้วพี่ขี่มาจะเจออ่อนนุชเลยครับแล้วเจอคอนโดใหญ่ๆอยู่คอนโดหนึ่งครับ
อ๋อสะพานตรงนั้นน่ะเหรอ
ใช่ครับ
มันก่อนที่จะทะลุไอ้ศรีนครินทร์เลยนะ
ใช่ครับจะทะลุศรีนครินทร์ได้พี่
อ่าอ่าอ่าอ๋อสะพานตรงนั้นน่ะเหรอที่เจอบ่อยๆ
ครับผม
อืมอ้าวอ้าวโอเคโอเคเพราะว่าขากลับเนี่ยพี่ก็ต้องผ่านเหมือนกัน
อ๋อครับครับ
ได้เลย ขอบคุณมากครับนิว
ขอบคุณมากครับผม
ครับเที่ยวสงกรานต์ให้สนุกนะ
ครับ ครับ
ครับขอบคุณครับ